การปฐมนิเทศพยาบาลใหม่ออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน VTRC มีหลักเกณฑ์และเงื่อนไขดังต่อไปนี้ ผู้เข้าปฐมนิเทศได้แก่ พยาบาลใหม่ของสภากาชาดไทย ที่จบการศึกษาจาก สถาบันการพยาบาลศรีสรินทิราสภากาชาดไทย และบรรจุเข้าปฏิบัติงานในวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 ระยะเวลาการปฐมนิเทศออนไลน์บนแอปพลิเคชัน VTRC ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคม 2565 ขอให้ทุกท่านศึกษาวิธีการใช้งานระบบด้วยตนเอง จากวิดีโอแนะนำการใช้งาน โดยลำดับแรก ทุกท่านจำเป็นต้องติดตั้งแอปพลิเคชัน VTRC เสียก่อน ไม่ว่าจะเป็นบนโทรศัพท์มือถือ iPad หรือแท็บเล็ต โดยทุกท่านสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้จาก QR Code ด้านข้างนี้ ในกรณีที่ท่านใช้งานในระบบ iOS เมื่อท่านดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาแล้ว กรุณาทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ การยืนยันตัวตนเพื่อเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน VTRC ในครั้งแรก สิ่งที่ทุกท่านต้องเตรียมมีดังต่อไปนี้ 1. รหัสประจำตัวบุคลากร 7 หลัก 2. เลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก 3. วันเดือนปีเกิด 4. หมายเลขโทรศัพท์เพื่อรับรหัส OTP เพื่อทำการยืนยันตัวตน และ 5. การสร้างรหัสผ่านสำหรับเข้าใช้งาน VTRC จะต้องประกอบไปด้วย ตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ ตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็ก ตัวเลข และอักขระพิเศษ ขั้นตอนการเข้าใช้งานมีทั้งหมด 4 ขั้นตอนด้วยกัน 1. เข้าแอปพลิเคชัน VTRC หรือ vtrc.redcross.or.th จากนั้นเข้าใช้งานสำหรับบุคลากร เลือกใส่รหัสบุคลากร 7 หลัก และใส่รหัสผ่าน ขั้นตอนการเข้าปฐมนิเทศ 1. เลือกเมนูหลักสูตร 2. กดปุ่มเช็คอินและสแกน QR Code ดังภาพที่แนบ เมื่อทุกท่านเช็คอินเข้าสู่หลักสูตรปฐมนิเทศพยาบาลใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านจะเข้ามาสู่หน้าหลักสูตร ซึ่งหลักสูตรปฐมนิเทศพยาบาลใหม่ มีทั้งหมด 6 section ด้วยกัน ประกอบไปด้วย แบบทดสอบก่อนการเรียนรู้ เนื้อหาการเรียนรู้ แบบประเมินผลหลักสูตร และแบบทดสอบหลังการเรียนรู้ ขอให้ทุกท่านกด Start Learning ค่ะ สำหรับการทำแบบทดสอบก่อนการเรียนรู้หรือ Pre-test ทุกท่านมีสิทธิ์ทำได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น เมื่อทุกท่านเข้ามาใน section ที่ 1 นั่นก็คือแบบทดสอบก่อนการเรียนรู้ ขอให้ทุกท่านกด Start Testing เมื่อกด Start Testing เรียบร้อยแล้ว ท่านเจอข้อคำถามทั้งหมด 10 ข้อ มี 4 ตัวเลือกด้วยกัน ขอให้ทำให้ครบทั้ง 10 ข้อ แล้วค่อยกด Submit เพื่อเป็นการส่งคำตอบ เมื่อทำแบบทดสอบก่อนการเรียนรู้เรียบร้อยแล้ว ท่านจะขึ้นสถานะดังภาพ หลังจบ section ที่ 1 การทำแบบทดสอบก่อนการเรียนรู้ ท่านจะพบเจอกับ section ที่ 2 3 และ 4 เป็นการศึกษาเนื้อหาตามลำดับบทเรียน โดย section ที่ 2 จะเกี่ยวกับประวัติสภากาชาดและสภากาชาดไทย section ที่ 3 โครงสร้างและหน่วยงานสภากาชาดไทย และ section ที่ 4 สมรรถนะหลักของบุคลากรสภากาชาดไทย เมื่อทุกท่านศึกษาเรียบร้อยแล้ว เนื้อหาในหัวข้อนั้นๆ จะแสดงสัญลักษณ์ เครื่องหมายถูกสีเขียว จากนั้นระบบจะนำทุกท่านเข้าสู่ section ที่ 5 คือการทำแบบประเมินผลหลักสูตรปฐมนิเทศนั่นเอง ขอให้ทุกท่านกด Take this survey เพื่อทำแบบประเมินผลค่ะ หลังจากนั้นกด Submit และเมื่อทุกท่านเดินทางมาถึง section ที่ 6 คือการทำแบบทดสอบหลังการเรียนรู้ กด Start Testing หลังจากนั้นท่านจะพบเจอกับข้อสอบทั้ง 10 ข้ออีกหนึ่งครั้ง ขอให้ทำให้ครบทั้ง 10 ข้อ หลังจากนั้นกด Submit เพื่อเป็นการส่งคำตอบค่ะ การผ่านหลักสูตรปฐมนิเทศพยาบาลใหม่ ท่านต้องได้คะแนนไม่น้อยกว่า 8 คะแนนจาก 10 คะแนน และท่านสามารถสอบซ้ำได้สูงสุดถึง 3 ครั้งค่ะ และเมื่อทุกท่านทำผ่านครบทั้ง 6 section เรียบร้อยแล้ว ถ้าท่านผ่านเกณฑ์ที่กำหนด ท่านสามารถดาวน์โหลดประกาศนียบัตรออนไลน์หรือ e-certificate บนระบบหลักสูตรการปฐมนิเทศพยาบาลใหม่ได้ทันทีค่ะ เมื่อท่านกดดาวน์โหลดประกาศนียบัตรออนไลน์หรือ e-certificate ท่านสามารถเซฟลงบนโทรศัพท์มือถือ หรือ device ต่างๆของท่านรวมถึงคอมพิวเตอร์ของท่านได้ ดังตัวอย่างดังภาพนี้ค่ะ ระบบจะรายงานสถานะการเข้าเรียนปฐมนิเทศพยาบาลใหม่ ไปยังหน่วยงานต้นสังกัดของท่าน ในวันที่ 10 และ 20 กรกฎาคม 2565 ถ้าท่านต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือติดขัดปัญหาในการใช้ VTRC ท่านสามารถติดต่อ ศูนย์การเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพ ฝ่ายพัฒนาศักยภาพบุคลากร สำนักงานบริหารทรัพยากรบุคคล ตามคอนแทคด้านข้างนี้ค่ะ